ครับสวัสดีครับผมโค้ชชานะครับ อันนี้ป้าเบียนเนาะครับก็วันนี้ผมโค้ชชากับป้าเบียนมาพบกับทุกคนนะครับวันนี้ผมอยากจะมีอะไรมาแบ่งปันเนาะว่า วันนี้นะครับทุกคนผมได้ทำอินดีมมาได้3ปีแล้วแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมาแบ่งปันคลิปนี้ว่า มีใครคนหนึ่งครับที่ได้คว้าโอกาสนะครับตั้งแต่ผมทำอินดีมผมสมัครเมื่อวันที่3สิงหาคม61สมัครได้3วันผมก็แนะนำเจอป้าเบียนวันนั้นป้าเบียนได้รับโอกาสจากผมอยากให้ป้าเบียนเล่าว่าโอกาสที่ป้าเบียนได้รับโอกาสจากผมวันนั้น ป้าเล่าเหตุการณ์วันนั้นนิดนึงได้ไหมว่าป้าได้รับโอกาสจากอินดีมได้ยังไงครับป้าเชิญครับ
ยังไงดีอะ เพราะป้าก็ไม่รู้ว่าโอกาสมันเป็นไง <laughs> พอดีวันนั้นป้าไม่ได้ทำอะไรป้าก็โทรหาปรีชา
อืม อืม
ว่า
เพราะว่าไงครับ
โทรว่าปรีชามีอะไรตอนนี้ปรีชาทำอะไรอยู่ป้าไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ปรีชาก็เลยชวนมา มาคุยกัน มาคุยกันแล้วก็เออเห็นดีด้วยเว้ยมัน
คือผมส่งคลิปให้ป้าใช่ไหม
อืมโอเค
แล้วป้าดูคลิปพี่ยศ
เออ
คือคลิป
เออ
ในตำนานครับวันนั้นคลิป
นอนไม่หลับเลยจริงไหม
ป้านอนไม่หลับทำไมถึงนอนไม่หลับป้าผมขนลุกเลย
อืม เพราะว่ามันจะจริงไหมป้าก็คนลุก
<laughs> คือมันจะจริงไหม
มันจะ เออมันจะจริงไหม
มันจะจริงไหมคือเงินตรงไหนรายได้วันละ40,000เหรอหรือไง
เออ
ใช่ไหม
มันจะจริงหรือว่าเฮ้ยปีชามันจะจริงหรือก็โทรมาถามนะ
เออ เออ เออเออ
มันจะจริงหรือปีชาบอกเออจริงนะจริงนะก็เลยมานัดเจอกัน
ป้าบอกว่าป้าหัวใจพองโตนะถ้าป้าเป็นอะไรเป็นอะไรไปรับผิดชอบป้าด้วยนะป้าใช่ไหมเออ
<laughs>
ก็หลังจากที่ป้าดูคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ยมานั่งคุยกันที่นี่เนาะ
เออ
แล้วทีนี้ป้าตัดสินใจเลยไหม
เออใช่อืม
ใช่ไหมทำไมถึงป้าถึงกล้าตัดสินใจที่จะเลิกธุรกิจเลยวันนั้น
ก็เพราะว่ามัน คิดดูเห็นดูแล้วมันอาจจะจริงก็ได้ไม่
มันอาจจะจริงครับตอนนั้นคือป้าเบียนบอกว่าอาจจะจริงคืออย่าง
เอออาจจะจริง มันแลตื่นเต้นอ่ะอืม
คือไม่พูดง่ายๆคือแบบคว้าโอกาสไว้ก่อน
ใช่
ไม่รู้แหละจริงไม่จริงไม่รู้แต่คว้าไว้ก่อน
เออ
ถ้ามันจริง
อืมมันก็ดี
ก็สามารถก็ดีสามารถทำให้ป้ามีรายได้หาเงินได้
ใช่ใช่
ยามเกษียณใช่ไหมป้า
อืมใช่
หลังจากนั้นป้าก็ตัดสินใจสมัครปุ๊บเนี่ยป้าก็เกิดการทำงานเนาะชวนมีใครมาบ้างอยู่ในองค์กรเราลูกหลาน
มี
เรียนโลน
มีลูกสองคนแล้วก็มีย้อย
อืม
แล้วก็มีไอ้หมอคนนั้นไอ้คนนี้
อืมใช่ป้ากับผมก็พากันทำงานก็ไปปิดสมัครที่เซเว่นในวันนั้นเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ป้าก็มีทีมงานผมก็ทำเนาะแล้วก็
เออ อืม อืม อืม
ป้าเป็นคนหนึ่งที่อ่านหนังสือไม่ออกใช่ไหมป้า
ใช่อ่านไม่ออกเลย
เออเวลาผมส่งให้ป้าคือผมต้องอัดเสียงใช่ไหม
ใช่
นี่ครับป้าเบียนก็อ่านหนังสือไม่ออกนะครับก็ทำอินดีมได้แล้วก็หลังจากที่ทำมาได้สู่ปีที่3ตอนนี้ป้าเบียนมีสมาชิกอยู่ที่ 3,000 กว่าคนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์มากนะครับวันนี้ป้าเบียนเองก็อ่านหนังสือไม่ออกทุกท่านครับพวกเรามีศักยภาพดีกว่าป้าเบียนด้วยซ้ำแต่ป้าเบียนตอนนี้มี passive คือซื้อซ้ำทำกำไรป้าเบียนมีเงินเดือนแล้วนะครับวันนี้ป้าเบียนพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าอ่านหนังสือไม่ออกไม่ต้องเก่งแต่อินดีมสามารถสำเร็จได้นะครับวันนี้ขอขอบคุณป้าเบียนมากครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ